สวัสดีจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็จักโมงแล้วเธอ
เก้านาที
เก้านาที มาเบิงอุ้ยฝ่าห้อง <laughs> สิพามาเบิงว่าโอที่หาโมงแลงขายอิหยังแน่ อ่า อันนี้เป็นลูกชิ้นทอดจ้ะลูกชิ้นทอดพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นไส้กรอก หมูไส้กรอกวุ้นเส้นแบบเปรี้ยวไม่เปรี้ยว นะคะอันนี้แบบหนึ่ง นะจ๊ะแล้วก็มีออเดอร์น้ำอ่าขนมจีบหัวตะหนึ่งแล้วหัน นี่ สีสวยงามเป็นแบบว่า น้ำจิ้มเฮ็ดเองจ้ะจาก YouTube ล้วนๆอันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด ให้เบิ่ง ผักบริการหยิบเองเลย ซีฟู้ดแบบ เข้มข้นพี่น้องเอ้ย สีของน้ำตาลนั่นนี่สีพริกแดงบ่ปานใด เดี๋ยวสิพามาเบิ่งว่าขาย โอที่หกโมงแลงห้าโมงแลงนี่แป๊บเดียวพี่น้องขายแป๊บเดียว นี่แหละไม้ละสิบทุกไม้เลยจ้ะไม้ละสิบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม้ละสิบทุกไม้เลยอันนี้ขนมขนมอะไรกับเค้กกะขายฝนตกพี่น้องข้างนอก ไปเดี๋ยวรอพนักงานเบรกกันจ้า พี่น้องเคย ตั้งกล้องบ่ทัน
อันไหนเปรี้ยวคะ
นะจ๊ะ ไอ้ไอ้ไอ้ที่เป็นสองสองท่อนนะคะพี่เอา พี่น้อง อันพนักงานเขาเบรกมื้อนี้เขาเบรกมาเร็ว อันคอยตั้งกล้องแทบจะบ่ทันบ่ได้ตั้งกล้องเลยพี่น้องเอ้ย
เอามาเบิ่ง
เหลืออีกเบรกนึง อันนี้
ปูอัดปูอัดเหลือแต่ปูอัดกับอันนี้หมายถึงว่า พี่เหลือแค่นี้นะ
กินอะไรดีจ๊ะ
นะ ชีสหนึ่งจ้า
ไม่ได้เวลากลับบ้านพี่น้องขยะสองถุงบักใหญ่ นะคะ เดี๋ยวเด้อ ปิดร้านแล้วมาหัน ฝนตกฟ้าห้องพี่น้องเอ้ย หนึ่ง ฟ้าห้อง เว้ย ผู้ใดน่ะ <laughs> ลงมาตั้งแต่ก่อนผิงประมาณชั่วโมงหนึ่ง มานั่งตากฝน
นั่งหาเด็ก
ฮะ
นั่งหาเด็ก
นั่งทาเด็ก
มากับพี่ไหม
ว้ายฟ้าเหลื่อม
ป่าเรือ
ผ้ากูซะเนาะ
มากับพี่ไหมมากับพี่นั่งอยู่หันยาน
ฮะ มาอย่างนี้
มานั่งขา
โอ้
นั่งขาเด็ก
ไปบ๊ายบาย
นั่งขาแบบสวยๆ ปะมาเฮือนมาตัน
ขายของบ่เคยย่านเมื่อยพี่น้องย่านแต่ฝนนี่ล่ะ เฮ้ย
ขอจะมาตกแค่มือนี้แหละจะสิตกแค่มืออื่นอีกไม่ถึงว่าตกให้แล้วมืออื่นขายของกันแล้วตก
เออ
แต่ว่าเราเรามีร่มไง
เรามีร่ม
แต่แต่ละละพิงมีร่มไหม
ไม่มี
เรือมีร่มมึงเอาไว้ไหน
ในรถ
เออมีร่มจะเอาไว้รถ
เออให้รถกัง
รถจ้า
ออกมาจากห้องก็มืด
ขณะนี้เป็นเวลาจังโมง
หกโมงครึ่งแล้วมั้ง
หกโมงครึ่งแล้วเวลากลับบ้าน ของให้
กลับเฮือนกะมืดมันนี่คือเฮือนว่าได้ไปเฮือนแล้วนี่
อันนี้ครับไปซื้อของอีก
ไปซื้อของอีกกระด้งกระด้งหนึ่งลูกสิ้นห้างหมดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยเบิดแห้งอ่อนละ อากาศดีดีพี่น้องฝนตกนี่ตกยามมื้อเช้าเด้อมันทำตกยามมื้อเช้าหนึ่งไปตลาดก็เปียก ขายของกะฝนสาดก็สิได้ง่าย
เดี๋ยวสิให้เบิ่งอันพื้นที่ขายของข่อย ไปเบิ่งบ่
เห็นล่ะ ไปเบิ่งแล้วพอแห้ง
อ๋อบ่
เออ
เอายามบ่มีอันนั้นดิเจ้าสิได้เห็นข่อยอยู่หลังศาลพระภูมินะ ตอนนี้เพิ่นกำลังเปิดไฟฟุบฟับฟุบฟับ
ไฟกระพริบ
พี่ยุ้มว่าเปิดแนวอื่นเพิ่นก็บ่มักเพิ่นมักไฟแบบนี้พี่ยุ้มว่าอืม
บ่ อ๋อถึงว่าเขาบ่มาสอมอุ้ย
เพิ่นมันไฟมาก บ่แม่นเขาตั้งใจให้เป็นแบบนั้น
บ่
เออมึงถามพี่ยุ้มพี่ยุ้มบ่อยฟังแล้วอีหลีบ่พี่ยุ้มเพิ่นว่าเออเพิ่นว่ามักไฟแบบสวยๆแบบสวยๆบ่มักแบบนี้ไหม
นะ
เออมันละส่วนร้อนส่วนหัวอยู่
เออ <laughs> อันนั้นหอเจริญศิลป์ธานี ไป พี่น้องกลับบ้านกัน ไปซื้อกระดง
ไฟขึ้นบ่ได้ดอกข้อยถ่ายอยู่นี่
<laughs>
น้ำท่วมน้ำท่วม
อันไปตลาดมีแต่คนแซ่บแบบพ่อค้าแม่ค้านำกันที่เขาซื้อของ
แต่ยา
ออกรถใหม่ได้แล้วว่าซั่น
เออ
ข่อยเทิร์นของอันเต็มรถพี่น้องมื้อเช้ากะทิก็แตกห่ามเอ้ยแตกใส่รถเออ
นะ ไปอัน
มันเหม็นขับรถเลย
ก็สิเหม็นตัวกะทิมันเหี่ยอันนี้มันจะ
หือ
ท่านผู้ชม
นี่ เออ
ไป
ไป
มาเฮือนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซ้ำเออยอดนางสาวไทย